แป๋วขออภัยจริงๆนะคะที่อาจจะเอ่ยชื่อพี่น้องคนบันเทิงที่จะมาร่วมงาน Nine Entertain Birthday Festival Presented by ดี เจ ได้ไม่ครบ เพราะเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเป้อารักษ์ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีคิวขึ้นโชว์เพลงไก่ด้วยนะคะแต่คุณหมอสั่งพักเสียงชั่วคราวเพราะว่าเส้นเสียงอักเสบแต่ก็ยังมาขอช่วยขายเสื้อด้วยก็ยังดีขอบคุณในสปิริตมากๆเลยค่ะเป้ ส่วนจันดาราเวอร์ชั่น สองพันสิบสอง มาริโอ เมาเลอร์ก็ขอนอกใจกุ๊บกิ๊บหนึ่งวันค่ะมากับตั๊กบงกชมาร่วมงานแทน และคู่ซีคริสซันนี่ก็ไม่ยอมพลาดกิจกรรมดีๆครั้งนี้ของ Nine Entertain เช่นกันค่ะรวมทั้งหนุ่มหน้าใสพีทพัชราก็ด้วย วุ้นเส้นวิริฒิพาวันนี้ฉายเดี่ยวนะคะคุณสามีชาคริตเขาติดภารกิจสำคัญอยู่ และแม้จะรู้ว่างานนี้อาจจะถูกจับจ้องเป็นพิเศษในฐานะที่เคยมีข่าวกิ๊กกักกับคาสโนวาวีวีรภาพเหมือนกันแต่ปุ๊กลุกฝนทิพย์และใบเตยอาสยามก็ตอบรับมาร่วมงานแล้วนะ ด้านคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตุ๊กชนกวนันท์บอกว่าจะฝากอดีตสามีบ๊วยเชษฐวุฒิให้ช่วยดูแลลูกๆแทนสักแป๊บหนึ่งจะได้แวะมาช่วยงานเราค่ะ เออัญชลีจวานนาโยยศวดีช่วยดูแลหลานแทนหนึ่งวันด้วย และสาวสวยใจบุญน้องนุ้ยสุจิราคนนี้น้ำใจงามไม่ต่างจากใบหน้าค่ะงานกุศลเนี่ยขอให้รู้เถอะมาทันทีเลย ยิปโซรมิตาก็เช่นเดียวกันค่ะ และสาวเปรี้ยวปรี๊ดเมพิชนาธก็ไม่เป็นรองใครเรื่องของน้ำใจนะคะ และบัณฑิตหมาดๆน้องใบเฟิร์นลูกสาวสุดที่รักของจตุรงค์มกจกร่วมกับหนุ่มๆดีเจซีดที่ยกทัพมาทั้งรุ่นพี่และซีเซเว่นด้วย และทีมพิธีกรของ Modern Nine ที วี นะคะทั้งเจี๊ยบอ้อมแหวนแหวนปวริษาทีมพิธีกรรายการพราวและอีกมากมายค่ะ อันที่จริงก็ยังมีอีกหลายท่านเลยนะคะที่แป๋วยังเอ่ยชื่อไม่ครบและในเมื่อไม่มีคำไหนที่จะเอ่ยแทนความรู้สึกได้ดีเท่ากับการกระทำแป๋วขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ